Love Tips วันนี้เสนอทำอย่างไรให้ผู้ชายขอเราแต่งงานครับ ยกข้อดีของการมีชีวิตคู่
ตายายคู่นั้นน่ารักจังเลยอะ รักกัน ดูแลกัน แก่ไปด้วยกัน
โอ้โหโดนบิ้วหนักเลยครับ
หมาน่ารักมากเลยอะ
ใช่ค่ะมันเดินเป็นคู่ค่ะไม่เคยแยกออกจากกันเลยดูสิคะ หมายต้องหาคู่เลยค่ะ
นั่นเทียบกับสุนัขซะแล้วครับ
ปาท่องโก๋ ก็ยังทำเป็นคู่ค่ะ
โอ้ยจริงของเธอ
แต่เกียบก็ต้อง
อยู่เป็นคู่
ใช่เลย
รองเท้าก็ยัง
อยู่เป็นคู่
เราสองคนก็ต้อง
อยู่เป็นคู่
เห็นไหมครับมีแต่ข้อดีแล้วผู้ชายจะปฏิเสธได้ยังไงครับ ลดความกังวลของผู้ชายให้น้อยลง
เอ่อ เรื่องเรื่องของเรา จะเป็นยังไงกันดีคะ
คือ ผมเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณเลยครับ
ไม่ต้องกังวลค่ะฉันดูแลตัวเองได้
ว่า ค่าสินสอดเนี่ยผมก็ยังไม่มีนะครับ
ไม่ต้องกังวลค่ะ ฉันออกเองก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ผมยังแชร์ค่าห้องอยู่กับเพื่อนตั้งห้าคน
ไม่ต้องกังวลค่ะฉันจะซื้อบ้านไปเรือนหอของเราเองค่ะ
นี่ผู้หญิงแถวหน้าครับ
ผมบอกคุณจริงๆนะครับ ผมเป็นหมันคงมีลูกให้คุณไม่ได้หรอกครับ
เอาละสิจะทำยังไงล่ะทีนี้
ไม่ต้องกังวลค่ะถ้าอยากมีลูกฉันไปมีกับคนอื่นก็ได้ค่ะ ในเมื่อคุณไม่กังวลอะไรแล้ว พรุ่งนี้เราแต่งงานกันนะคะ
หน้าผมเนี่ยไม่กังวลเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยถ้าผู้ชายเขาไม่กังวลได้จริงก็เสร็จเราแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่ของตายครับ
ฮัลโหล บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ว่า อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ ฝันดีเหมือนกันนะ คิว
นานหวานโชว์ซะเลย
ใครโทรมาน่ะ
ก็เพื่อนที่งานไหมคะ
เป็นไงล่ะครับอึ้งกันไปเลย
เพื่อน
นี่เนี่ยเห็นไหม เห็นหรือยัง
เออนี่ แหวนใครไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมผมไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนที่ทำงานมันให้เฉยๆอะ
โอ้ยเพื่อนที่ไหนจะซื้อแหวนให้กันล่ะครับ
เฮ้ย แล้วนี่ใครทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
เพื่อนที่ทำงานไง จริงๆไม่ต้องคิดมากหรอก
ไม่ต้องคิดมากคนนี้หรือเปล่าที่โทรมา
ใช่
แล้วมานั่งตอนที่มาเจออยู่ดูหน้าสิพี่ไปเลยมาทางไหนไปทางนั้นกลับบ้านไป
ใจเย็นๆเพื่อนกันไม่ต้องคิดมาก
ไม่คิดมากอะไรแล้วกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าเขาเห็นว่าเราไม่ใช่ของตายเขาต้องรีบคว้าเราไว้แน่นอน ให้พ่อแม่ช่วยพูดเกริ่นให้เราครับ
เอ่อ ปีนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วเหรอคะ
ก็แก่แล้วแหละ
อ๋อแล้วอย่างนี้เรื่องสุขภาพล่ะคะเป็นยังไงมั่ง
โอ้ยอ้างสุขภาพกันเลยทีเดียว
ดีนะ
ไม่ดี
เจ็บออดออดแอดแอดจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
โอ๊ย ตายแล้วก่อนที่คุณพ่อจะตายเนี่ย มีอะไรสั่งเสียไว้ก่อนไหมคะ
พ่ออยากจะอุ้มหลานนะ
โอ้ยตรงประเด็นครับ
ว่ายังไงนะคะคุณพ่อพูดอีกทีสิคะ ชัดๆเลยค่ะ ชัด
เออพ่ออยากให้ลูกแต่งงานกันนะ
ๆอ้าว ไอ้ขอละ โอ้ยอายอะค่ะคุณพ่อ
โดนไม้นี้เสร็จแทบทุกรายครับรับรอง ยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ครับ
ฉันมีเหตุผลสมควรที่เราจะแต่งงานกันได้แล้วนะคะ
ถ้าคุณผลอะไรมันไม่มีหรอกเป็นไปไม่ได้ผมมันยังไม่พร้อมเองหรอกผมยังไม่
ฉันท้อง
นะ อึ้ง
แล้วคุณแน่ใจเหรอ
และไม่ต้องชี้ฉันไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ เพราะฉันได้เก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของคุณไปตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้เจออีรอบนี้ยังไงยังไงเขาต้องขอเราแต่งงานแน่นอนครับ
แน่ใจเหรอ
แน่สิกันแน่ค่ะดูสิคะจมูกเหมือนคุณเลยค่ะ
และนี่คือ Love Tips ในวันนี้ถ้าจะเอาไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ